ลองใหม่ค่ะเพื่อนๆลองใหม่ ขอโทษขออภัยนะคะ พาเพื่อนๆมาดูเห็ด มาเก็บเห็ดสดๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเก็บ เห็ด เราเจอเห็ดแล้วค่ะ นี่ค่ะดอกเบ้อเริ่มเลยค่ะ เห็ดมันปูนะคะ โอ้ นี่ค่ะเพื่อนๆ นู่นอีกดอก เดี๋ยวเราไปเก็บตรงนู้นอีกดอก เนี่ย นี่ค่ะอีกดอก โอ้ เมื่อกี้เน็ตไม่ค่อยดีนะคะ ทีนี้ก็เลยจะลองใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยว Aila จะ <coughs> ใครเนาะ สวัสดีคนดูหนึ่งคนนะคะ โอ้ยุง เดี๋ยว Aila กลับทางก่อนนะคะ กลับมุมกล้องก่อนนะคะ กล้องหน้า สวัสดีค่ะ กล้องดีไหมเนาะเน็ตดีไหมคะ ช่วยบอกหน่อยค่ะว่าอินเทอร์เน็ตเป็นไงมั่ง อยู่ในป่านะคะตอนนี้ มาเก็บเห็ดในป่าค่ะตอนนี้ มันก็จะ มือไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะคะ ลองดูนอกสถานที่นะคะว่าเน็ตจะเป็นยังไง ในป่าตอน 5 โมงเย็นนะคะ นี่ค่ะ ภาพก็จะเบลอๆหน่อยนะคะ ไปค่ะ เราไปเก็บเห็ดกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปพร้อมกันเลยนะคะ ไปค่ะ หาเห็ดกันค่ะ เพียว ถาเนี้ยอยู่ไส ภาพเป็นไงมั่งเนาะโอเคไหมคะ ชัดไหมคะ อันนี้ในป่า FINLAND นะคะ ตอนประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ หาเห็ดค่ะ หาเห็ด หาเห็ด <laughs> โอ้ย ออกไงเนาะ คือมันเปียกแท้ แฉะหมดเลย ฝนตก เดี๋ยวหาทางออกกันนะคะ ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยค่ะ เน็ตโอเคไหมคะ ท่านผู้ชม เอา เจอปะ
แล้วกินไปเรื่อยๆเหรอ
เนี่ย
มันได้ยินเหรอชัด
เจอก้อนหินใหญ่เมื่อกี้นี่
เออก็อยู่หั่นล่ะ
<laughs> เนี่ย
แต่เอี้ยแหละอยู่นี่จน2-3 ทุ่มผู้เดียวนะแอ๋ว
เว้าก็เว้า แอลก็ว่าอยู่ตรงนี้เป็นฝรั่งแอลคือฝันเห็นคนจีน <laughs> เพิ่งเก็ตวันนี้แหละ <laughs> แล้วก็ไม่บอกแอล <laughs> บ่มื้อนั้นบ่เห็น
เหรอ ก็บ่เห็นเมาหมาเมื่อนั้น
แอลก็ว่าอยู่เอ้าพี่แอลคือว่าอันหม่องฝรั่ง แล้วคือไปฝันเห็นคนจีน <laughs> เก็ตแล้วค่ะตอนนี้เก็ตแล้วค่ะ <laughs> เข้าใจเก็ตด้วยตัวเองด้วยนะ
เออ
เออขอบคุณค่ะ
ว่าเลยว่า
เออ <laughs> ห่วงหาพี่แอลพี่แอลอยู่ไส
โอ้เห็นแล้วห้องเลยมา
เออเห็นแล้วก็พี่แอลอยู่ไส <laughs> ตลก ไป ย่างต่อเฮา
เดี๋ยวเข้าไปนี่ก่อนแป๊บนึง
ไหนไปตรงไหน
นี่
ตรงเก่าเฮานั่นติ
เออ เดี๋ยวมึงเกาให้มันเร็วเนาะของก็
อืม
เดี๋ยวเอาหน่อยด้วย ย่างถูกทางก็ก่อนละ
เออ
มันน้อยไง มันซึมน้ำไม่ออกมา
เออฝนมันตก ตรงนี้เป็นสิวนะคะ เหมือนไฟเลยค่ะ สิวขึ้นค่ะ <laughs> สิวขึ้น ไปเดินต่อ เดินเข้าป่าเห็ดนะคะ มีไหม
ดวง
ฮะ
ดวงไงแล้วก็หลายดอก ดอกไง
อ๋อหม่องเก่าแม่นบ่
แต่มันมองเกาอยู่ข้างล่างแต่อันนี้ ไม่เคยเห็น แต่ว่ามันเป็น้
โอ พวงบักใหญ่เลย
พวง ไม่มีใครเห็น
ดอกยังงาม เดี๋ยวให้ดูค่ะ
แต่ว่ามันแตกอะ แบบว่าขี้หญ้า
มันมีหญ้าเลยค่ะ
<laughs>
มันมีหญ้า
ขี้หญ้า ขี้หญ้าเต็มต้องคอยเอา
ต้องประคบประหงมเหรอ เออ มันขึ้นมาแบบ ซ้อนกันเลยเนาะ
โอ้
มันก็อยู่ข้างทางคือบ่มีคนเห็นเนาะ
ฮะเนาะ
เออ
คนไหนเอาดอกขาวว่าไงเอา หนักหนักโอ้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 
แล้วฝนตกใส่ด้วย ป๊าดแป๊บเดียวได้ครึ่งถังแล้วพี่เอา พี่เอาตัดสองดอกนั้นใส่น้ำ
ไหน
นี่ทางนี้
เบอร์ได้ตีแอล
นั่นล่ะไอ้ใกล้ๆอันล่ะ <laughs> เหยียบแม่นเหยียบอ่ะ
อ๋อดอกอ๋อพี่ได้อีกอ่ะ เหยียบเหยียบ นี่ดอกสักนี่กำลังขายดีเนาะแอลเนาะ
เออ เออ
ตลาดต้องการ
กำลังขาวอวบๆปวดเน่าเครื่องถังแล้วเนาะ มายังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงพูดแล้ว
มันดอกใหญ่ซื้อนะสรุป
เออ
มันก็เลยเต็มเร็ว ไปต่อไป
ไป
ไป
ไปเดินต่อ ได้เต็มถังแล้วเราค่อยกลับบ้านกันเนาะ
ว่าฉันบอก
ว่าสั่นแล้ว สวัสดีค่ะ ช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยค่ะว่าอินเทอร์เน็ตชัดไหม อยู่ในป่านะคะตอนนี้
โอ้เกือบเหยียบวิ่งเหยียบแล้วเตี้ย
แต่
มันดอกใหญ่แล้วมัน รี่แล้วมันแตก
ขนาดดอกใหญ่เดียวไม่เห็น
มัน
เออเด้อ
ก็พอถึงกับใหญ่เอา
มันบานเต็มที่
แล้วมันอันนี้มาคาดมันอยู่มันก็เลยเฮ็ดให้แตก
เออ
อยู่นี่ทางซ้ายแล้วเนี่ยเอาตัวเหยียบมันเด้ว่าเดียว
แม่นบ่
มันอยู่ทางใต้
เออนี่
นี่อีกอ่ะ
นี่ดอกหนึ่ง
นี่อีกอ่ะ คนฟินเขาเจ้าหาว่าค่อยเห็นหรอกค่ะมันอยู่นำยังเสียค่ะ
เขาเจ้าย่างกาย
ดอกบักง่ายนี่
วันนะ เออ มันต้องสังเกตเนาะ ถ้าบ่สังเกตก็บ่เห็น
โอ้ย แตกเบิด
เดี๋ยวเก็บดอก โอ้ ดอกนี่ดอกน้อยๆ ตัดขาบ่นี่พี่เอาได้เอาเบิดอยู่นี่ มันอยู่ใน เพิง
เออแต่
โอ้
มันเฒ่าแล้วเหรอ
เหมือนเราเห็นอะไรแวบๆงูเหลือม <laughs> แซวเพื่อนจะเสียเลย
มันตื่นกันเองเอง
เดี๋ยวย่างหาต่อ
อยู่นำหมู่นี่แหละแอ๋วมันจะลี่อยู่
หาเห็ดค่ะหาเห็ด
นี่เดี๋ยว
ใช่
แล้วมุนไปแล้วก็
มัน เขาเอาไปแล้ว
โอ้ย
เจอบ่พี่เอา มันอยู่ใน พุ่มนี่เหรอ
มันอยู่ในหลืบอ่ะ มันอยู่ที่เดิมของมันนี่แหละแล้วเขาก็เอาไปเฉพาะตอนเขาเห็น
อืม
แล้วเอาไปหนีไง
เห็นมั่งไม่เห็นมั่งเนี่ย มันมียอมไหนอีกนะเพียว
อีกสองสามยอมอยู่ไป
เนี่ย
จ้า
ไปเราไปเดินต่อ เราเดิน ต่อ นะ เพื่อนๆก็มาดูทีหลังได้นะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าอินเทอร์เน็ตมันจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ทดลองดูนะคะ ทดลองอินเทอร์เน็ตนอกบ้านดูค่ะว่ามันจะเป็นยังไง ยอมอีกยอมอยู่ผุนด้วยเนาะเข้าไปมาไปเพียตรงทุน
ยัง ไปเรือ
โอ้ <laughs> มัวแต่ก้มหาเห็ด <laughs> เดินชนกิ่งไม้ <laughs> สงสัยเข้ามาเก็บไปหมดแล้วหย่อมนี้ โอเคค่ะเพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเหมือนอินเทอร์เน็ตมันจะไม่โอเคเลยค่ะ ไว้ไปดูย้อนหลังยังไงคอมเมนต์บอก Aila ด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย